ไปโรงเรียน องลอง เอียงกัน ลองส่อง กับเขา อยู่เทิงสวรรค์ ก้มค่ะ ก้มลูกก้ม อืม ทำไมเหรอ?
ຫົວເປັນຫຍັງນີ້ລູກ? ແຜຕົວນີ້ ອີ່ຫຍັງຕັ້ງ? Hello, thank you, my friend.
ไม่ลูก ไม่หนัก ปล่อยลอย องลง เพียงกำลังใจ ทาง
นี่ทำไมหล่ออย่างนี้เนี่ย
นะเป็นผมเต็มหน้าอยู่นี่หมดเลยนี่
ครับ เมื่อเดี๋ยวดูก็อาบน้ำสระผมเลยลูก
ผมเต็มหน้าหมดแล้วนี่
เขาพานไปโรงเรียนเขาแข่งเขาแข่งไอ้ไม่แข่งกีฬาโรงเรียนนี่น่ะ ไอ้ภูมิมันโพมาเขาแข่งกีฬาเนาะ
พาเด็กแล้ว
อืมก็เลยไปพาไปเบิ่งอ้ายใช่บ่
เออก็เลยไปเบิ่งไอ้มันลูกเอื้อยแม่มันน่ะลูกเอื้อยแม่มันน่ะล่ะอยู่ป .4 แล้ว
อืม ลูกเอื้อยแม่
ลูกเอื้อยแม่ดีนะ
อ๋อ
แม่ป้ามันน่ะนะลูกเอื้อยแม่ป้ามันน่ะนะมันอยู่ป.4เนาะ
อืม
ได้พานไปเล่นน้ำอ้ายมันมื้อเดือนสิพานไปมื้อเดือนสิพานไปใหม่
เห็นกันบ่ล่ะ เห็นกันบ่ล่ะ
เห็นอยู่ใกล้ๆอยู่หม่องอันนี้อยู่หม่องตู้ขายปลาหมึกนี่ รถเขาจอดอยู่รถให้มันโพน่ะ
อืม
ก็ได้เงินใน40 บาทมันว่าเหลือเงิน10 บาทว่าซั่นจักย้ายมันไหนมันจักบาท ก็เลยว่า
ก็นั่งกินหลายเนาะ
มันกินหลายแต่ว่าเงินมันใส่เบิดแล้วก็เหลือ10 บาทนึงเด็กน้อยเขาบ่กินเด้อในกินน่ะเขากินอย่างอื่นเด้อแม่นบ่ล่ะ
จังหวะ แม่น กินแล้วก็อยากกินเนาะ
เด็กน้อยเนาะเด็กน้อยกินผู้ใหญ่ก็บ่กินน่ะผู้ใหญ่ก็กินกับปุ้นเนี่ย ที่ว่าเขาเตรียมมาเขาก็บ่กินมันบ่ล่ะ
อืม
ก็กินเนื้ออื่นเป็นน้ำเป็นหยังเป็นสิตอนนี้ยังเป็นปากเขียวเลยได้กินน้ำยังเขียวนะลูกน้ำฮาวายน้ำอหย่างมันน่ะนี่
บัวฮาวายเหรอ
แต่เบิ่งมันหยอด บัดนี้ไปถามว่าโรงเรียนมื้อไหนจังซี่นะสิได้พามันเมือเพิ่นละว่า
อืม ก้มลูก ก้ม
โอ้บ่ได้ลงง่ายเด้อว่าซั่น
เป็นยัง
ยามเป็นวันจันทร์พุ่นล่ะแข่งกีฬาบ่แล้วนี่
โอ้ปีละก็3-4 มื้อฮอดวันที่
3-4 มื้อก็สิติดซดเซยไปเลย
เป็นว่าเป็นอาทิตย์อะนะ
ซดเซยไปเลยเห็นนะ
ได้ยินมา ฮอดวันที่4 3-4พุ่นน่ะ
โอ้บ่ต้องเมือดอกอยู่แม่นกันขายของแปลงแม่นนำกันนี่แหละมันคืนนี้ก็ไปลอยกระทงนำกันนี่
บ่ออดี้โอ้มาซื้ออันก่อนนะ ซื้อออดี้น่ะ
เดี๋ยวดิ
ออดี้มีเล่นมีลูก
จะเล่นลูกจะเล่น
อันยาบ่อยู่บ่ดื้อยามาคือดื้อแล้วบัดนี้
เอานิสานิสา ฮะนิสาดิ
ไปโรงเรียน
ไปอาบน้ำวันนี้จะไปเฮ็ด เท่าไหร่ทุก
30ค่ะ
คุ้มค่ากวด
จะไปเพาะได้บัดนี้
เอออันนั้นตัวอีแหม่มมันมาหาพวกมูยเตี้ยอยู่โรงเรียนนี่
เออมันห้องมันว่าอยู่เอ้าคำนางติดลูกค้าเหรอสั่น
คนก็ลูกค้าเฮ็ดอะไรแต่คนนางสิได้ไปเลี้ยวไปกู้หัวน้อยๆเห็นว่ามันบ่คือบ่ดีนี่น่ะ
เออก็มันบ่ยางเข้ามาไง
เออก็ได้ว่า
มันมีสายวันนี้นี่นะ
ลูกค้าขาใหญ่น่ะขาใหญ่เป็นผู้ใดว่าซั่นว่าน่ะเป็นตานานแล้วนี่ซั่น
มันมีสาย
ขาใหญ่มาอย่างเดียวมาเห็นผู้น้อยๆนี่ซั่น
มันมีสายอย่าเพิ่งจับดูมันมีสาย
ของน้องของน้องเอ้ยเนาะ มันนิ่มกว่าไส้มัน น้ำ
บ่ไปพ่อบ่ซั่น
บ่ของน้องบ่พอ
โอ้ย
ค่าใส่ใจหลายแล้วนี่
คนละเจ้าเด้อ
ไปมื้อนั้นแล้วไปมื้อนั้นแล้ว
บ่
ไปมื้อนั้นแล้วไปมื้อฟังเพิ่นสวดอภิธรรม
โอ้ยนี่ละไปทุกมื้อโลด ให้เจ้าลอยองลง เฮียงกันลงส่ง กับเขา อยู่เทิงสวรรค์ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล โอ้ภาษาอังกฤษล้วนๆเลย โอ้ภาษาอะไร Thank you my friend. See you again to next ride because I stop right now. I going to งานบุญ <laughs> Thank you, thank you my friend order ขอบคุณหลายๆ จากประเทศใดกับบรูเด้อ You come from ประเทศไหนบรูเด้อ ตัดผมชายแป๊บๆนะฮะ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ตัวหน่อย ใช้งานได้นะฮะผมกิ้งกราว มากมายไกลกองนะฮะ Thank you นะคะ Thank you เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดผมง่ายมากๆ ตัวนี้ตัวเดียวสามารถตัดผมชายได้นะ จะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็สามารถตัดได้นะ ตัวนี้ถ้าใครสนใจก็นะถามได้เด้อราคาบ่ฮอดร้อยเด้แต่ว่าใช่ดีเด้ไล่มังกรน้ำด้าพี่น้อง ว่าไปแล้วข่อยก็จะจบไล่แล้วเด้อพี่น้อง โอ้ยว่าข่อยกันนึกว่ามันนี่ยังเราไม่ติดข่อยอายไลเนอร์อะพอหลังจากใช้เสร็จก็หยอดน้ำยาไว้นะคะ หยอดน้ำยาแบคทีเรียนไว้ น้ำยาหล่อลื่นไว้ไม่ให้มันเข้าสนิมถ้ามันเข้าสนิมแล้วมันจะไม่ค่อยคมพอมันไม่ค่อยคมก็จะบอกว่ามันไม่ดี ฉะนั้นแล้วหลังจากที่เราใช้เสร็จเราต้องใส่น้ำมันหล่อลื่นหรือว่าน้ำมันเครื่องน้ำมันจักรเนี่ยเพื่อจะให้มันไม่เป็นสนิมนั่นเองนะคะส่วนตุ่นหนึ่งก็จะเป็นชาร์จ USB สามารถชาร์จ USB ได้นะคะชาร์จไฟบ้านได้ชาร์จหนึ่งครั้งใช้ได้หลายครั้งเลยทีเดียวเนาะจบการรีวิว รีวิวอะไรเนี่ย รีวิวแบตเตอรี่น้อยเนอะพกพาสะดวกง่ายมากๆเด้อตัดหนวดตัดเขาก็ได้เด้ออันนี้เด้ออ่ะใช้มาหลายเดือนแล้วเด้อมันก็ประมาณสภาพนี้นะจ๊ะโอเคคอยเห็นอันนี้ไหมคอยเห็นอันไล่แขนค่ะไหมพี่น้องไอ้นี่มันขูดเนาะไม่มันขูดไหมคอยสิเฮ็ดเป็นไล่สัก Thank you for like นะคะ Thank you for share. Thank you for reaching นะคะ Thank you very much. Thank you, thank you. Thank you, my friend all. Thank you, thank you. ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะสังคำสบิดาทุกคนด้วยนะคำสบิดาเดี๋ยวกวาดอีกรอบก่อนเอาเมื่อกี้นี้ <coughs> ปัดอันนั้นลงมามันก็โสโครกอีกแล้วนะปล่อยให้ลอยองลง I am Alice listening รีบไปได้เด้อ list บอก listen แปลว่าฟังไล list list โอ้ยโอ้ยภาษาอังกฤษกระตุกปึกปึกกระรึงป้งเป้งปล่อยให้ลอยอ่องลองคือกันลองส่องกับเขาถึงสองอ่ะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย See you again to next time ขอบคุณค่ะพี่ทิพย์ ฮัลโหลค่ะ เอาถ่ายแน่เร็วเร็ว ค่ะอะไรนะคะเรายอดเท่าไหร่นะคะ ยอดเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่ ฮะ มีแต่กล่อง อ๋อเหรอเออเออถึงไหนแล้วจ้ะ อืมเอาบอลนี้ร้านเสริมสวยเด้อ เอามาตอนนี้เลยบอสสิบ่อยู่บ้านแล้ว โอเคจ้าจ้า ปล่อยให้ลอยองลอง เคียงกันลองส่อง กับเขา อยู่ถึงสวรรค์ปัชนีขอกสิไปเพาะนะคะก่อนขอสิไปเพาะเพาะก็คือการทำบุญนะคะ เราเอาเงินใส่ ขันเอาข้าวเอาเทียนแล้วก็ดอกไม้ใส่ขันลงไปแล้วก็ไปเพาะเพาะคือการทำบุญทำบุญให้กับคนที่ล่วงลับไปนะคะ คือเขาเฮ็ดพิธีแจกเขาเนาะเฮ็ดบุญแจกเขาแจกเขาสำหรับคนที่ตายไปนะคะเพิ่นไปเผาวันเสาร์ที่แล้วมื้อนี้เพิ่นแจกเขาเนาะคือวันอังคารเพิ่นแจกเขาเฮ็ดบุญแจกเขาก็เลยสิไป เพาะบุญนำเพิ่นนะคะก็สิไปเพาะบุญเพาะโม่นำเพิ่นกัดกินข้าวเที่ยงพอดีนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ทิพย์ขอบคุณมากเลยนะคะ Steve First Angel T thank you very much my friend อ๋อ see you again to next live ว่าแล้วก็ไปแล้วจ้ะว่าแล้วก็ไป ปล่อยให้ลอยองลงเฮียงกันลองสขอบคุณมากค่ะไปแล้วไป